เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
แล้วนี่เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมท่านผู้ชม ไปติดตามสายพันธุ์อินทผลัม V32 ที่สวนอินทผลัมลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะจ๊ะ
มาที่ลายๆนะคุณไก่
<laughs> นะครับ
เข้ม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 ท่านผู้ชมครับ
<laughs> นี่ฮะ แม่เลี้ยงไก่แม่เลี้ยงไก่
นาทีแห่งความระทึกใจ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ที่ท่านสุภาพสตรีซึ่งเป็นหน่วยกล้าตาย
เอาเลยล้าง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับลูกใหญ่ๆลูกใหญ่
ต่อไปเชิญ
สวยมากจนไม่อยาก
น้องเชิญเลยมาเลือกมาเม็ดหนึ่ง
ๆแน่
จะกินเลย
กิน
สวยมากจนไม่อยากกิน หันมาทางนี้คุณไก่
ค่ะ
ทุกท่านเป็นสักขีพยาน
ครับ
เดี๋ยวรถพยาบาลพร้อมยัง
โอเค โควิดมาทันทีนั่นดงโก้เลย
โอ้โหเนื้อ
เคี้ยว
อืม
รสชาติเป็นไง
หวานมากเลยอ่ะ
นั่นที่
ฮะ
อืม
นะ
รสชาติเป็นไงมีฝาดบ่
ไม่มีเลยค่ะหวานมาก
แต่หน้าคนชิมหวานกว่านะ
ๆเขินเลย ไม่เคยชม
นี่
สวยสวยมาก
เอาที่เม็ดมันจ้ำๆมันแก่ๆนะที่หวานอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ขอดูเม็ดหน่อยครับขอดูเม็ด
มัน
อ้าว
คือมันแต่ละเม็ดมัน
ลองแกะออกมาได้ครับ
หวานมัน
ลองเด็ดสัก
ไม่เหมือนถ้าไม่เต็มที่นะมัน
เม็ดสิ
เนื้อเขานุ่ม
ลองเด็ดสักเม็ดสิ
เขาแบบว่ามันไม่เป็น
เด็ดทั้งเม็ดหน่อย
ไม่ใช่กระด้าง
อ้าวล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนน้ำล้างน้ำล้าง
อันหน่อยครับพลิกหน่อยครับ
น้ำล้างอยู่สาย
น
เอ้ยผมี่เนี่ยล้างผมล้างอย่างนี้ได้
ครับ นี่
เอาล้างเองก็ได้อ้าวเชิญ
32กิ่ง แล้วนะครับเป็นลูก
ให้ได้ชิมเป็นความโชคดีของท่านที่เดินทางมานะผมเรียนท่าน
32 2ของสวนลุงอีนะครับ
นี่เจ้าของสวน
คุณไ
ถ้าเทียบกับเนื้อ
นี่
ก่เป็นพรี
โอ้โห
ฮะ
เซนเตอร์
นะครับ
โจ
ชิมวันนี้นะครับ
หวานมากอร่อยมากเลยฮะกรอบหวาน
โอ้โห
ไม่มีฝาดเลยฮะ
ครับครับนี่พ่อเลี้ยงมนูนนะครับจากสุปราบนะครับ
โอ้โหท่านหนึ่งเลย
พอเลี้ยงมนูนจากสุปราบ
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
จังหวัดลำปางนะครับ
อร่อยมากครับ
ครับ สมราคาไหมครับลูกละ200
ได้ชิม
โอ้ยสมราคาครับ
คุณ
เดินทางมาไกลเพื่อมาสิ่งนี้
นั่นไงกันเนี่ย
บรรจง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 เด็ดบรรจงเด็ด
เม็ด 200 ถูกไปกันหนอขึ้นเม็ดละ
ถูกไป
บรรจงเด็ดบรรจงเด็ดลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ล้างก่อนพี่สมบัติ ล้างก่อนครับ
นี่นะเม็ดหนึ่งมันเขียว
ล้างก่อน
แล้วเม็ดโตเขาเพื่อนเห็นไหม
ล้างก่อนล้างก่อน
นั่นไงงั้นหรอ
ให้ชมก่อนให้ชมลูกก่อนให้ชมลูกก่อนนะผู้ชมครับ ดูสิเอาวิพากษ์วิจารณ์ลูกหน่อยพี่สมบัติ
ปีที่แล้วมัน
ไม่เยอะปีที่แล้ว2-3 จัน
เด็ดจากจันนี้นะครับ ลูกโตกว่าเหรียญ10 2 เท่า
2 เท่า
ยาวประมาณ6 เซนติเมตรครับ
ขออนุญาตอาจารย์วิทูลยืม
ไม้บรรทัด
ครับ
ไม้บรรทัดอาจารย์
ไม่บอก ไม่มาเยี่ยมกันเลยไม่บอก
เทียบให้ดู
ก็เห็นอาไป
ลูกนี้6 เซน
อันนี้มีตลับเมตรมาพี่ชัดกว่า
นี่ครับ
นี่
ดูนะครับ
เดี๋ยวจากนี้
นี่เตรียมมาเลยเห็นไหมท่านผู้ชมครับเอาอาจารย์นี่6 เซน6 เซนเลย
เมื่อเช้านี้นะ
ผิว
เข้าเครื่องแล้ว
เข้ม
35
ไม่แตกไม่ลายนะครับ
แล้ว
ดูนะครับ
ไอ้เปลือกเขาอะเปลือกเขาจะไม่ได้
ขออนุญาต
ฟังเสียง
เฟิงเขาเรียกว่าทหารแล้วมันใจขึ้นนะเนาะ
ใจขึ้นแต่
เป็นไง
เห็นแล้วเห็นไอ้นี่เราแบบ
ผมอายครับไม่อยากจะคุยให้ใครฟังครับ
อะไรแล้ว
ว่า มันหวานนุ่มลึกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับ
เคี้ยว
ดูครับ
รู้สึกยังไงคะเคี้ยวแล้วรู้สึกนุ่มไหมคะ
มันหวาน จะบอกว่า ถ้าเทียบกับฮัตเซอรี่ เทียบกับอัมเอสดาฮาน ตัวนี้แหลมกว่า มันหวานเข้าไปในคอเลยครับ
เข้าไปในความรู้สึกเลยนะจับจิตเลยนะเนี่ย
แล้วมันจะติดที่ปลายลิ้นไว้ว่าหวานเนี่ย มันออก คล้ายๆกับเรากินน้ำตาลทราย แดงครับ
โอ้เนื้อหนามากพี่
เนื้อหนา
ขอดูเม็ดหน่อยครับ
เมล็ดนิดเดียว
ดูเมล็ดครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ในเรื่องของเมล็ดนี่มันสามารถที่จะ
มือที่จับนะครับ เป็นมือคนทำสวนนะครับ
เขารู้นะแหม
ดูเล็บนะครับ
แทนที่จะทาเล็บมาหน่อย สีชมพูเนี่ย
ดูก็รู้
น่าจะทาเล็บสีชมพูมา
ครับ ขอบคุณครับ
แล้ว ทานแล้วรู้สึกเนื้อมันกรอบร่วนหรือกรอบแข็งกระด้าง
เนื้อมันนุ่มครับ
นุ่มนะครับกรอบนุ่ม
กรอบนุ่มครับ
ทานง่าย
มันล้ม คือพูดถึงอ่ะ คนสูงอายุอ่ะสามารถที่จะกินได้เพราะว่า
สบายเลย
คนสูงอายุฟันจะไม่ค่อยดี
ครับ
มันกินง่ายเคี้ยวง่ายแล้วมันกากใยมันแทบไม่มีในปากเลย
ครับครับ
พวกเนี้ย
โอ้ครับ
คือเวลาเราเคี้ยวไปน่ะมันเบาหายเข้าไปเลยครับ มันไม่มีกากมีอะไร
คล้ายๆกับละลายเข้าไปในปากเลย
ใช่ครับ
ทานเคี้ยวๆแล้วละลายเข้าไปในคอเลย
ดูเนื้อครับเนื้อหนา เปลือกจะบางมาก
รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมอะไรไหมครับ
มีครับ
กลิ่นประมาณอะไรครับ
กลิ่น ถ้าเทียบ กลิ่นคล้ายๆวานิลาออกมา
วานิลา แปลกนะ
คือต้น V32 ที่เป็นต้นแม่น่ะเขาบอกว่าคล้ายๆน้ำอ้อย หอมคล้ายๆน้ำอ้อย
ออกวานิลานี่ไม่ธรรมดานะ
อันนี้ออกวานิลาแต่รุ่นหน้าต้องเป็นช็อกโกแลตแล้วครับเนี่ย
แต่ว่า รสชาติมันเหมือนน้ำอ้อยจริง
วานิลา
ต้องฟังเสียงส่วนมากครับว่า
ครับ
ความเห็นของแต่ละบุคคลมันจะไม่เหมือนกัน
มันหวานนะผู้ชมครับ มันหวานเนื้อหนา ให้ความฉ่ำของเนื้อ หนึ่งเนื้อไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าเขามีความฟูในเนื้อของเขา นะท่านผู้ชมนะ เขามีความฟูในเนื้อของเขา ฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังล่ะครับณเวลานี้เนี่ยใครที่ต้องการที่จะได้ผลนะ สวนลุงอีคุณลุงชูชาติอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะ
คุณผู้ชมครับอยากจะได้เมล็ดสายพันธุ์ V32 ต้องคนนี้เลยนะครับ อาจารย์วิทูลฮะผู้นำเข้าหมายเลขโทรศัพท์ 0818746002 นะครับท่าน นะฮะ 0818746002 โทรหากันเลยจองกันเลยเมล็ดพันธุ์ DV32 คนนี้แหละเป็นผู้นำเข้านะครับแล้วท่านก็จะได้ของต้นฉบับ <laughs> นี่วันนั้นคุณลุงใจดีก็มอบไปให้นะ1 จันนะครับถือว่าเป็นการขอบคุณแม่น้ำใจขอบพระคุณอย่างสูงคุณลุงครับ นะนอกจากนี้นะครับนะเอานี่เชียงก็ได้1 จันแต่ว่าหมดไปแล้วนะวันนี้ไม่มีแล้วท่านผู้ชมนะ
ประมาณกี่กิโลครับ
ผมว่าน่าจะขนาดนั้นนะคุณลุงนะ น่าจะขนาดนั้นท่านผู้ชม
12 ถึง 15 กิโล
ขอบพระคุณอย่างสูงคุณลุงครับที่มีเมตตา
ยินดีครับ
ให้กับสายันสัญญา
สรุปว่าผลสดอินทผลัม V32 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คุณลุงชูชาติแห่งสวนลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางและต้นนี้แหละท่านผู้ชมต้นนี้แหละ <laughs> และก็อีก2ต้นนะที่ออกผลเนี่ย หมดแล้วครับท่านครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านกรุณาให้ความสนใจ และก็อุดหนุนนะครับโทรศัพท์ไปสั่งซื้อคุณลุงอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นนะครับจนผลสดอินทผลัม V32 สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้หวานอร่อยกรอบนะกรอบฟูแบบนี้จนหมดเลยท่านผู้ชมท่านสนใจสั่งซื้อไปทานเสร็จปุ๊บเอาเมล็ดไปเพาะต่อนะท่านผู้ชมนะก็เป็นอย่างนั้นได้กันไปนะครับก็คงไม่ครบละท่านผู้ชมนะครับ จำนวนก็ไม่มากสักเท่าไหร่ดังนั้นก็คงจะได้ไม่ครบ ดังนั้นท่านที่ต้องการเมล็ดพันธุ์นำเข้าอาจารย์วิทูลตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับผลสด V32 กราบเรียนทุกท่านว่าที่สวนลุงอีหมดแล้วครับท่านขอบพระคุณอย่างสูงท่านครับนี่แล้วท่านนี้นะจากนครราชสีมาทราบข่าวว่าผมเดินทางขึ้นไปจังหวัดลำปางโทรศัพท์ดักผมตลอดเส้นทางเลยท่านผู้ชม <laughs> V32 ท่านผู้ชมนะอยากจะรู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมนะฮะสมคำที่วิเชียรมันโม้ไหมอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเอ้าไปฟังดู
คือ V32 จากสวนลุงอีนะครับ เพิ่งสั่งมาจะได้ชิมแล้วลองชิมดู เนื้อนิ่มนะครับเนื้อนิ่มกรอบเดี๋ยวลองดูรสชาติก่อน หวานอร่อยครับหวานอร่อย ที่ชิมมาก็คงจะเป็น V32 นี่แหละ ที่จะอร่อยที่สุด
จะกราบเรียนกับทุกท่านว่าเนี่ยท่านนี้เซียนอินทผลัมนะท่านผู้ชมนะเซียนอินทผลัม ทราบข่าวว่าสายพันธุ์ไหนที่เขาโม้ว่าดี <laughs> ต้องบอกว่าโม้ว่าดี ท่านนี้ต้องพิสูจน์ท่านผู้ชมนะต้องพิสูจน์ต้องติดตามต้องดูต้องชิมเอาจนได้นะ V32 วิเชียรก็พูดไปนะครับหลายๆคนก็พูดไปท่านก็สงสัยนะฮะนะโทรดักผมเลยสั่งกันมา
V32-1 สวนลุงอี กรอบ หวาน อร่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาชิม V32 นะคะ ได้ผลมาจาก คุณวิเชียรเนาะ ส่งมาให้ชิม บอกว่าเป็นเพาะเมล็ดที่หวานมาก เดี๋ยวลองมาชิม บอกว่าไม่ติดฝาดเลย เวลากัดอินทผลัม กัดแนวยาวตามลูกอย่างนี้นะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็หวานแต่อันนี้หวานจริงปกติเรากินแต่ บาฮีเนาะลูกสีเหลือง จะติดฝาดหน่อยๆแต่อันนี้ไม่มีติดฝาดเลยนะคะหวาน หวานมาก ที่สำคัญ เป็นพันธุ์ ที่ไม่ใช่เพาะเนื้อเยื่อ เป็นเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดแล้วก็ได้พันธุ์ที่แบบหวานมากอะ อร่อย
เอาท่านผู้ชมครับในเมื่อทานผลกันแล้วเนี่ยก็แน่นอนละสนใจอยากจะได้สายพันธุ์เอาไปปลูกกัน ท่านก็พูดคุยสอบถามกันมามากพอสมควรนะท่านผู้ชมนะครับ เอานี่เป็นสถานที่เพาะต้นกล้าอินทผลัมสายพันธุ์ V32 ต้นกำลังโตต้นกำลังสวยเลยท่านผู้ชมนะเอาเดี๋ยวให้ดูกันให้ชมกันท่านผู้ชมครับไปติดตามกัน
มาแล้ว บุกมานี่เลย <laughs> พี่สมบัติ หลังจากชิมเป็นไงสำรวจ ผลของน้ำเป็นยังไงใช้ได้ไหม
เยอะเลย
<laughs> น้ำเยอะเลย
เหลือเฟือ
แม่น้ำท่าจีน
ถ้าตรงนี้แห้งตรงอื่นแม่งทำเกษตรแล้ว
<laughs> มีบางปีมันแห้งเหมือนกันนะมันขอดมันไม่ถึงแห้ง นี่ ตอนนี้วันนี้พี่สมบัติมา จัดการ V32 <laughs> นี่ฮะ คัดเลือกต้นไปต้นงามๆเขาล่ะเขาเลือกโคนแบบที่เราบอกกันไว้แหละ โคนอวบๆใหญ่ๆแบบเนี้ยจะได้ตัวเมียนะ ได้ไปเลยพี่สมบัตินะครับ เอาไปปลูกที่นู่นที่บ้านผมที่สระแก้ว น้ำตกปางสีดา สถานที่ท่องเที่ยวเขาเลย นะท่านผู้ชม นี่ฮะ ต้องขอบคุณมากที่มาเยี่ยมมาเยือนกัน นะครับแล้วก็ มีโอกาสน่าจะได้ไปเยี่ยมที่สวนบ้านผมมั่ง <laughs> ที่สระแก้วมั่งนะ ปางสีดาปางสีดา นี่ขอบพระคุณมากอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เหมาที่สวนลุงอีไป2 จานปรากฏว่าไม่แบ่งให้ใครเลยท่านผู้ชม <laughs> ไปที่สวนเกษตรพอเพียงใช่ไหม
เกษตรครบวงจรปางสีดาสวนของพ่อ
เกษตร เกษตรครบ
ติดกับน้ำตกปางสีดาเลย
ติดน้ำตกปางสีดาเลย ไปชิมผลสดอินทผลัม V32 พันธุ์สีแดงใหญ่เนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อย โดยไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชมนะครับหลังจากท่านชิมเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็แลดูว่าสายพันธุ์นี้ใช้ได้ จะนำไปปลูกนะต้องการต้นกล้าคุณลุงชูชาตินะครับแห่งสวนลุงอีก็บอกว่าที่ผมไม่มีหรอกครับ <laughs> คุณลุง นู่นคุณวิเชียรกับอาจารย์วิทูล ถ้าจะซื้อเมล็ดนะผู้ชมนะ ถ้าจะซื้อเมล็ดราคาถูกๆประหยัดกว่า รอเวลาหน่อยนะรอเวลากันหน่อยก็เมล็ดก็แล้วกันซื้อกับอาจารย์วิทูลนะผู้ชมนะครับอาจารย์วิทูลอ่ะเป็นสายนำเข้าสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอินเดียตอนนี้ก็เริ่มทยอยจัดการในเรื่องของการ จองกัน เห็นว่าประมาณเดือนกันยาหรือไงเนี่ย ไม่มั่นใจนะสิงหาหรือกันยานี่แหละนะครับก็จะได้เลิกจัดส่งให้กับท่านที่ได้สั่งซื้อเมล็ด นะสายพันธุ์อินทผลัม V32 ที่อาจารย์วิทูลไปประมาณนี้แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถึงเวลา ของการจัดการแพ็คส่ง ต้นอินทผลัมสายพันธุ์ดีนะครับ V32 ไปสู่อ้อมกอดของท่านแหมทนุถนอมกันนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เตรียมถังเตรียมอะไรมาอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องใช้ถังใหญ่ เพื่อที่จะทำการบรรจุจัดส่งให้ท่านทนุถนอมท่านผู้ชมโอ้ยผมอุตส่าห์เลี้ยงดูมาขนาดนี้ท่านผู้ชม เลี้ยงดูให้ต้นมีความอุดมสมบูรณ์สวยงามสายพันธุ์ดีแบบนี้เนี่ย จัดส่งให้ท่าน ก็ต้องทนุถนอมนะดูแลจัดส่งแบบนี้อย่างดีส่งไปโดยบรรจุใส่ถังแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลข้างบ้านเรามีสุนัข <laughs> เยอะ นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะ ให้ถือว่าเป็นธรรมชาติ ก็จะจัดส่งถึงมือท่าน แล้วก็จะทำการอัดฟางไปด้วยนะท่านผู้ชมเอาฟางกันกระแทกใส่ไป ส่วนท่านใดที่ต้องการที่อยากจะได้ฟางมากเป็นพิเศษ นะท่านก็กรุณาส่งข่าวคราวผมด้วยก็แล้วกันวิเชียรส่งฟางอัดมา ก็เลย <laughs> เอาเดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> น้ำหนักผมไม่เกี่ยงนะผู้ชมเพราะว่าท่านเป็นคนรับภาระในการจ่ายค่าขนส่งปลายทางแต่ไม่แพงบริษัทเนี้ยนะสบายใจได้ไม่แพงถึงมือท่านอย่างปลอดภัยแล้วก็ ผมไม่มีการที่จะ มาทำการล้อมตุ้มใหม่ให้รากกระทบกระเทือนกระแทกกระทันฉะนั้น รากที่ไปตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในดินก้อนใหญ่ๆไปถึงมือท่านเลยท่านผู้ชมนะ ถึงมือกันแบบนี้แล้วก็จะได้ดูแลกันนะดูแลกันไปให้โตไวๆจะได้ออกผลผลิตไวๆ เอานี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะได้จัดส่งให้ท่านแบบนี้แหละโคนเขาอบอวบสวยๆแบบเนี้ย นะขึ้นมาเป็นทรงแบบนี้ คาดเดาว่าน่าจะเป็นต้นตัวเมีย ถึงจะได้จัดส่งให้ท่านนะครับต้นนี้สวยท่านผู้ชมฮะ ต้นนี้สวยเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าถุงไม่สวยท่านผู้ชมฮะ <laughs> ถุงเนี่ย ถุงเริ่มจะเปื่อยแล้วท่านเอาไปปลูกได้ทันทีนะฮะถุงเริ่มไม่สวยแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเคลื่อนย้ายนี่เดี๋ยวผมจะต้องหา เป็นถุงปุ๋ยเอามาห่อหุ้มไปก่อน นะถึงจะได้ดำเนินการขน นะครับไปบรรจุอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม ท่านต้องได้ของดี ท่านต้องได้ของดีเนี่ยปณิธานผมต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะกำลังสวยเลยเขียวปีเลยนะ ผมเลี้ยงด้วยไคโตซานอย่างดีท่านผู้ชม นะครับไคโตซานแล้วก็สารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่เนี่ย นะครับให้มันงามให้มันงามเข้าไว้ งามเข้าไว้โตเข้าไว้ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ถ่ายทำในช่วงเวลากลางวันก็เลยไม่มืดนะถ้าหากว่าถ่ายทำเวลาช่วงกลางคืนเย็นๆหน่อยก็จะมืด ท่านผู้ชมบอกว่าสีมันแปลกๆนั่นแหละผมถ่ายเกือบมืด นะครับภารกิจมันก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ สายพันธุ์อินทผลัมต้นพันธุ์สวยๆ V32 นะครับนะท่านผู้ชม ส่วนต้นหญ้าผมจะเอาออกผมจะไม่ส่งให้ท่าน <laughs> ผมหวงต้นหญ้า นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหม ต้นกำลังสวยกำลังงามนี่แหละ จะได้จัดส่งให้ท่านนะครับ ยังมีไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะท่านที่สั่งกันเข้ามา ทยอยสั่งเข้ามาก็แล้วกันนะครับคนละ3ต้น5ต้นว่ากันไป นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลอย่างดี สายพันธุ์นี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เป็นแน่แท้ท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ต้นกำลังสวยกำลังอวบเลยนะนี่ฮะ นี่ ลักษณะทางกายภาพเขาจะแตกต่างกันท่านผู้ชมนะ
หากว่าใครที่คลุกคลีอยู่กับ การเลี้ยงดูอินทผลัมนานๆเนี่ยท่านจะแยกออกท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะสายพันธุ์แบบนี้ต้นสายพันธุ์แบบนี้ ของดีๆแบบนี้หายากนะ มีที่เดียว มีที่เดียวมีที่เดียวนะครับ นี่ฮะต้นอินทผลัม V32 นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะใบสวยใบงามเลยนะแตกใบจริงกันแล้วเนี่ยนะ ไปต่อเนื่องเลยเอาไปลงปลูกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ท่านจะนำไปลงปลูกในแปลงในพื้นดินในพื้นที่ของท่านเนี่ย ได้เลยได้เลยนะครับ นี่ฮะ พร้อมที่จะ เจริญเติบโตแล้วพร้อมที่จะเดินต่อ <laughs> พร้อมที่จะเดินต่อเนื่องต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่านผู้ชมครับ ต้นสวยๆต้นสวยๆนะครับ แบ่งกันไปคนละต้น2ต้น3ต้น5ต้น นะครับมากกว่านั้นไม่ได้ ของมีไม่เยอะแบ่งกันไป ปลูกกระจายแล้วก็ท่านก็เอาไปขยายที่หลังนะ พอออกลูกออกดอกออกผลไปแล้วเนี่ยท่านก็นำไปขยายที่หลังเอา นะครับไปขยายที่หลังท่านเอา เนี่ย นะครับให้ได้สายพันธุ์ดีๆกระจายไปทั่วทั้งประเทศของเราเนี่ยนะท่านผู้ชม นะครับ ช่วยกันสร้างเงินตราเข้าประเทศเราดีกว่านะท่านผู้ชม ถังใหญ่ถังใหญ่เนี่ย จะจัดการดำเนินการใส่ถังใหญ่ แต่ก่อนที่จะใส่ถังใหญ่ไปเนี่ย ฮะ ท่านผู้ชม ฟางก่อนนะใครต้องการเป็นพิเศษบอกว่าวิเชียร ของ ชั้นของผมเนี่ย นะ บรรจุฟางมาเยอะๆเลยบอกมา <laughs> เดี๋ยวจัดการให้ นี่ ป้องกัน ทุกขั้นตอนนะท่านผู้ชมนะ ต้องดูแลป้องกันการกระแทก นะครับนี่ใส่ฟางไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ หัดฟางไปก่อนใส่ฟางเห็นไหม เฮ้นี่ ใส่ฟางไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากใส่ฟางไปเสร็จปุ๊บ ก็ ใส่ต้นไปเลย ปุ๊บนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมใบจะโผล่อยู่นะเดี๋ยวใบโผล่อย่างเนี้ยผมสามารถที่จะ ทำให้งอลงได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาก มายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ใส่ฟางอัดฟางไปแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม อัดฟางไปแล้วยังไม่จบนะท่านผู้ชมนะ อัดฟางไปแล้วเนี่ยยังไม่จบนะ ก่อนที่ผมจะปิดฝาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเจาะรูท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เผื่อผมกลัวว่าเขาจะพลิกหัวถ้าไม่พลิกหัวไม่เป็นไรผมกลัวเขาจะพลิกหัวแล้วต้นเขาเนี่ย จะทับแล้วจะเสียหาย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะร้อยเชือก เจาะรู ร้อยเชือกกันไว้นะครับทุกต้นเหมือนกันหมด เจาะรูร้อยเชือกกันไว้เสร็จปุ๊บ นะแล้วค่อยปิดฝาอย่างนี้ ปิดฝาเสร็จปุ๊บล็อกล็อกเจาะล็อกล็อก cable tie เรียบร้อยเจาะรูระบายอากาศ แล้วก็จัดการส่งถึงมือท่านอย่างปลอดภัย นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับ ขนมาแล้ว <laughs> ขนมา เหนื่อยเลย <laughs> โอ้ย ไหวไหมน้องวิเชียนเอา นะครับเนี่ยผมคัดเลือกให้ท่านแล้ว ต้องเป็นคนป้อมๆแบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะแหม นะครับท่านผู้ชม นะ เตรียมโคนแบบนี้ให้ท่านละนะ เดี๋ยว ก็จะนู่นฟางเยอะแยะ นะอัดฟางเตรียมฟางไปการกระทบกระแทกกระทันกระเทือน นะครับก่อนที่จะบรรจุใส่ถังใหญ่ไป นะครับนี่ พอใส่ถังใหญ่ไปแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ การเต็มที่การเต็มที่ป้องกัน เดี๋ยวสักอย่างช้าก็ประมาณ 3-4 วันถึงท่าน นะครับ จะได้เห็นกรรมวิธีของการจัดส่งของกระผมนะท่านผู้ชม นะ เอาต้นอินทผลัมสายพันธุ์ดีของเราเนี่ยประคบประงมเห็นไหม ใส่ถังไปแล้วเนี่ยที่ก้นถังนี่ผมลองด้วยฟางด้วยนะท่านผู้ชมลองฟางแล้วก็เอาต้นอินทผลัม V32 ลงไปจากนั้นก็อัดข้างนี่ฟางอัดข้างให้แน่นเดี๋ยวเราอัดหมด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 เหลือนี่ไม่มีกระแทกไปถึงท่านค่อยๆ ค่อยๆเอาฟางออกนะท่านผู้ชมนะ เอาฟางออก ระวังใบไม้ระวังใบอินทผลัมทิ่มมือด้วยท่านผู้ชมใบคมใบคมแล้วก็หนามเขาด้วยนะหนามเขาคมแล้วนะท่านผู้ชมนะหนามเขาคมแล้ว นะครับใบจริงออกใบจริงแล้วเริ่มแสดงเพศแล้วนะท่านผู้ชม นะให้ได้เห็นว่ากรรมวิธีของการขนส่งของเราเนี่ยนะครับได้ เขาเรียกว่ามีความลำบากมากขึ้นเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เขาจะล้นถังนะท่านผู้ชมเนี่ยต่อไปเนี่ยการขนส่งจะยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับในราคาพอเหมาะพอสมนะท่านผู้ชมนะ ก่อนจะปิดฝาท่านผู้ชม อัดฟางให้เรียบร้อยนี่เต็มเต็มกันกระแทกกันเต็มที่ ไม่ได้หรอกย้อมหน่อยย้อมหน่อยนะ ภาชนะ วัสดุกล่องเอาว่างั้น นะครับไปถึงมือท่านนะท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยว นะ ปิดฝาเจาะรูระบายอากาศเสร็จปุ๊บชื่อที่อยู่ส่งให้ท่านถึงมือท่านแล้วก็รีบนำลงปลูกเลยนะฝนกำลังดีๆแบบนี้ให้พุ่งปลูดพุ่งปลูด นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะนู่น ขอบพระคุณนะครับผม
อ้าวท่านผู้ชมครับต้นสวยๆนะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นสายพันธุ์อินทผลัม V32 แตกใบจริงกันแล้วลักษณะทางกายภาพเริ่มที่จะ แสดงสรีระให้เราได้จำแนกแยกออกไปว่าอันไหนจะเป็นตัวผู้อันไหนจะเป็นตัวเมียพอที่จะประมวลผลข้อมูลออกมาตามประสบการณ์นะท่านผู้ชมนะอ้าวท่านสนใจก็รีบสั่งจองกันเลยนะครับของดีมีจำนวนน้อยไม่นานท่านต้องได้ผลอย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะภายใน3 ปีให้ได้ผลแบบนี้ให้ได้เชยให้ได้ชิมให้ได้ชมให้ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับสายพันธุ์ดีๆของอินทผลัมสายพันธุ์ V32 นะตอนนี้ได้ผลดีนี่มีหลายที่แต่ว่าไม่ได้ติดตามกัน นะครับได้เห็นที่สวนลุงอีแต่ว่าคนที่มีสายพันธุ์นี้เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับยังมีน้อยอยู่ฉะนั้นท่านที่สั่งเข้ามาละเอาละเดี๋ยวท่านจะได้นี่สายพันธุ์แบบนี้ไปนะครับหลายท่านหลายคนก็ไปชิมด้วยตัวเองแล้วผมไม่ต้องอธิบายความให้ยืดเยื้อว่าอย่างนั้นนะรู้แล้วรู้แล้ว สั่งอย่างเดียวไปเลยท่านผู้ชมนะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี